สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม RagnarokOrigin นะครับสำหรับคลิปนี้มาพูดถึงการล่ามินิบอสในช่วงเลเวล 70 ขึ้นไปกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะล่ามินิบอสโดยการหักไม้ที่ด้านซ้ายของเมืองมอลล็อกใช่ไหมครับ แต่ในช่วงที่ตัวละครเลเวล 70 ขึ้นไปนะครับจะปลดล็อกระบบรูปปั้นนะครับ ซึ่งจะมีวัตถุดิบบางอย่างที่สามารถ drop จากมินิบอสได้ด้วยนะครับ เราก็เลยมาเลือกล่ามินิบอสกันนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ บริการเติมเกมรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม RagnarokOrigin หรือว่าเกม Ragnarok เวอร์ชันอื่นๆนะครับ รวมถึงซื้อบัตรเติมเงินต่างๆ ผ่านระบบเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ลิงก์เติมเงินผ่านเว็บไซต์ Line แล้วก็ Facebook อยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ และสำหรับใครที่อยากดู Database เกม RagnarokOrigin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางมอนสเตอร์หรือว่าตารางคุณสมบัติของการ์ดนะครับ รวมถึงบอกจุดเกิดของมอนสเตอร์แต่ละ map ต่างๆด้วยนะครับ ก็สมัครสมาชิกกับช่อง Ginger ได้นะครับ ราคาเพียง 20 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่าระบบรูปปั้นเนี่ยปลดล็อกตอนเลเวล 70 นะครับ ซึ่งตอนเลเวล 70 เนี่ยครับเราสามารถเลือกตีมินิบอสต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการล่าตาม map หรือว่าตั้งตี้3คนขึ้นไปแล้วหักไม้บอสที่ด้านซ้ายของเมืองมอลล็อกนะครับ แต่ในคลิปนี้ที่พูดถึงก็คือถ้าเกิดเราสามารถล่ามินิบอสที่เลเวล 79 ขึ้นไปได้นะครับ มันจะมีไอเทมหนึ่งอย่างที่ drop จากตัวมินิบอสเลเวล 79 ขึ้นไปก็คือไอเทมที่อัพรูปปั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมินิบอสที่เลเวล 79 ขึ้นไปก็เริ่มต้นจาก Cat O Nine Tail ขึ้นไปเลยนะครับ ต่อมาเป็นมินิบอส Griffon เลเวล 80 นะครับ มินิบอสมายาเพอร์เพลเลเวล 81 นะครับ มินิบอส Inferno Nightmare นะครับเลเวล 82 นะครับ มินิบอส Ancient Stoop ครับเลเวล 85 นะครับ มินิบอส Kobold Leader นะครับเลเวล 88 นะครับ มินิบอส Ghosting นะครับเลเวล 90 มินิบอส Anubis นะครับเลเวล 96 แล้วก็มินิบอส Dark Pit เลเวล 98 นะครับ ซึ่งมินิบอสเหล่านี้นะครับจะ drop ไอเทมหนึ่งอย่างที่ต่างจากมินิบอสที่ผ่านมาก็คือไอเทมที่ชื่อว่า Shield of Duel นะครับ เป็นไอเทมที่เอาไว้อัพรูปปั้นอันแรกที่ชื่อว่า Valkyrie of Duel นะครับ ซึ่งมินิบอสทุกตัวที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับจะ drop Shield of Duel ทุกตัวเลยนะครับ อย่างตัวกิฟฟอนนะครับก็จะ drop Shield of Duel เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างตัวมายาเพอร์เพลนะครับก็จะ drop Shield of Duel เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราย้อนไปดูไอเทมที่ drop จากมินิบอสที่เลเวลต่ำกว่า 79 นะครับ อย่างเช่นตัวโยกเยกใหญ่นะครับจะไม่มีไอเทม Shield of Duel นะครับ หรือว่ามินิบอส Vagabond Wolf นะครับก็ไม่มี Shield of Duel เช่นกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีเวลาแล้วก็ฟอร์มทีมไปล่ามินิบอสเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะดีกว่าเพราะว่ามันมีไอเทมที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เราสามารถอัพตัวละครได้นะครับ ซึ่งนอกจากตัว Shield of Duel จะ drop จากมินิบอสแล้วนะครับ ก็สามารถใช้แต้มกิลเนี่ยแลกได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยสามารถแลกได้สัปดาห์ละ 10 ชิ้นนะครับ ราคาชิ้นละ 50 Contribution นะครับ แล้วก็สามารถแลกได้จากร้านค้า Statue Part Shop นะครับ โดยการใช้ไอเทม Dilo Dust ในการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยไอเทม Dilo Dust เนี่ยครับสามารถหาได้จากการลงกิจกรรม X Team Challenge ในช่วงวันจันทร์ตอนมืดนะครับ อีกหนึ่งแนวทางในการหา Shield of Duel นะครับก็คือเปิดกล่อง Big Part Material นะครับซึ่งกล่องนี้สามารถหาได้รายวันครับจากการทำ Activity จนครบ 80 แต้มลูกไฟนะครับ ซึ่งเราก็ทยอยทำกิจกรรมรายวันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการทำ quest รายวัน การล่าบอส MVP การล่ามินิบอส การล่า Elite Monster นะครับจนกว่าแต้มลูกไฟนี้จะครบ 80 แต้มแล้วก็แลกกล่องได้นะครับซึ่งกล่องสีชมพูนี้จะบรรจุกล่อง Big Part Material ไว้ด้วยนะครับซึ่งเอาไว้เปิดหา Shield of Duel ได้นะครับ สำหรับการใช้ Shield of Duel มาทำการอัพรูปปั้นนะครับก็ให้เข้ามาที่เมนู Statue นะครับ แล้วก็เลือกอัพรูปปั้นในส่วนของ Valkyrie of Duel นะครับซึ่งเราจะหา Shield of Duel ต่างๆเนี่ยจากการล่ามินิบอสมานั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมหนึ่งอย่างที่ต้องใช้ในการอัพรูปปั้นอันนี้ก็คือสิ่วนะครับซึ่งสามารถหาได้จากการลงดันต้นไม้การทำ Activity รายวันหรือว่าการใช้ Guild Contribution ในการแลกเปลี่ยนก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งเมื่อเรามีทั้ง Shield of Duel แล้วก็สิ่วแล้วนะครับเราก็สามารถอัพรูปปั้นได้นะครับโดยเราสามารถเลือกอัพได้ว่าจะอัพในส่วนของ P Attack แล้วก็ M Attack นะครับ หรือว่าในส่วนของ P Defense แล้วก็ M Defense นะครับเพื่อเพิ่มความถึกนะครับ หรือว่าในส่วนของ Ignore Defense แล้วก็ Ignore Magic Defense เพื่อเพิ่มการเจาะเกราะนะครับ สำหรับบทสรุปในคลิปนี้ก็คือเราควรจะฟอร์มทีมแล้วก็ล่ามินิบอสเลเวล79 ขึ้นไปเพื่อหาตัว Shield of Duel มาอัพตัวรูปปั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการล่ามินิบอสในช่วงเลเวล79 ขึ้นไปนะครับจะได้ไอเทมที่มากกว่ามินิบอสเลเวลต่ำๆนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ